อ่ะนะฮะวันนี้ มาอยู่ที่อำเภอห้วยผึ้งนะฮะจังหวัดกาฬสินธุ์ เดี๋ยวมาอัปเดตนะฮะตรงข้างหน้านี้นะครับเพราะมันมีรถหายไปหนึ่งคันนี้นี่นี่จอดตรงนี้หายไป นะฮะเป็นรถ Big M นะฮะเครื่อง ที ดี สองเจ็ด นะมันหายไปแล้วก็เลยมาอัปเดตกันหน่อยว่ามีอะไรหายไปบ้างนี่นี่นี่คันนี้มีคนสนใจเยอะอยู่นะฮะแต่ผมขอรื้อนะหรือว่าเขาจะยกเป็นคันก็ได้แต่ผมรื้อไปแล้วล่ะนะฮะ รถเดิมๆมีเล่มทะเบียนด้วยนะคันนี้ <coughs> ไปเดี๋ยวไปคันแรกครับนี่ฮะ ที เอฟ อาร์ รื้อไปหลายอย่างแล้วโอ้โหประตูหาย นี่ ประตูหายครับ ประตูหายแล้วก็เหล็ก torsion bar นะฮะคู่หนึ่งหายกระจังหน้ายังอยู่นะฮะ นี่กันชนเนี่ยผมถอดขายหมดแล้วนะฮะ ใครเอาอะไรบ้างกระบงกระบะ นะครับ เป็นเกียร์ เป็นเกียร์ออโต้นะเป็นเครื่องอะไรไม่รู้ ห้า เอส หรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ นี่ เรารื้อหมดเลยนะฮะใครหาอยู่ ตอนตอนนี้ก็ ยัง เป็นฝุ่นเฉยๆนะแต่ถ้าหน้าฝนนี่ก็น่าจะ ตกเต็มแหละ นะฮะ เปื้อนเต็มเลยแก้ม แก้มก็ซ่อมมาแล้วนะนี่ แปลงแล้วหาสวยๆยากอยู่หรอกนะฮะแต่ภายนอกนี่ก็โอเคอยู่ ดุมก็ถอดขายนะครับ วงไหลธรรมดาโอเคอยู่ วงไหลคัสซีสวยนะตัวนี้ดามมาเรียบร้อย เฟืองท้ายนะฮะใครหาทำ สาลงสาลี่อยู่ก็ลองเข้ามา ดูนะครับเฟืองท้ายทำสาลี่นะฮะเป็นของ ที เอฟ อาร์ กระบะ กระบะไม่ผุนะฮะแต่ฝาท้ายไม่มีแล้วก็เขาแต่งมานะฮะนี่เห็นไหม เขาปาดช่องตรงนี้สำหรับถังแก๊ส ถังก๊าซตัวนี้ก็แยกขายนะฮะใครอยากได้ก็ลองเข้ามาดูนะ ถังก๊าซน่าจะมีก๊าซอยู่นะฮะเป็น ซี เอ็น จี นะฮะหรือ หรือ เอ็น จี วี ตัวนี้ แกะขายหมดทุกอย่างนะฮะอยู่นี่ <coughs> โคโรนาครับ โคโรนา แม็ก โอ้โหล้อแม็กมี นะฮะรื้อนะฮะตัวนี้ ใครเห็นรถ ตัวเองนะฮะแล้วก็สอบถามได้เลยผมรื้อหมดละนะฮะ นี่ สีดอ ก็รื้อหมดนะฮะ รื้ออะไรหมดละสีดอ อะไรรถเก๋งมีเยอะอยู่นะรถเก๋งนะครับของหายากมันจะมีอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้นนะฮะผมยังไม่ได้ ขายออกนะฮะ นี่ อะไรนะฮะ มามาดูไอตี้ตัวนี้ คัสดีคัสซีดีอยู่ล้อแม็กสี่ล้อเลย นี่ฮะยางไม่สวยแล้วล่ะนะฮะกระบะเดิมๆอยู่ มีแม็กไลเนอร์ให้ด้วย กระบะบางๆเลยฝาท้ายนี่สวยๆแต่ไม่ได้แกะนะขายยกลูกนะครับ ขายยกลูกแล้วก็ขายทั้งแม็กไลเนอร์นะ roll bar ก็คุยกันนะฮะนี่กระจกผมขาดขายไปละ กระจกถอดขายแล้วก็ กระจกมองข้างก็ถอดขาย นะฮะนี่ ล้อแม็กของอะไรไม่รู้นี่น่าจะแข็งแรงอยู่ ทั้งสี่ล้อเลย เป็นรถเดิมๆนะครับรถเดิมๆเลย นะฮะ สภาพก็โอเคอยู่นะ ประตูนี่ยังหมู ยัง แจ่มอยู่เลยนี่ ทำความสะอาดหน่อยก็สวยแล้วนะนี่ ลักษณะมันเก่าเก็บโอ้โหรื้อเลย <laughs> มีมีมีคนมารื้อเอาอันนี้แหละนี่ ปุ่มมันนี่ครับรื้อยากนะฮะต้องรื้อโอ้โหหักเลย อืม นี่ฮะมีลำโพงโอ้โหเดิมๆดูดิ ลำโพงมันยังมีเลยนะ ลำโพงตรงนี้อ่ะ นี่ ช่องแอร์ นะฮะ อือหือนี่เรือนไม้ พวงมาลัยก็ยังสวยอยู่นะ นะฮะเบาะเบาะขาดหมดแล้ว แผงข้างทั้งซ้ายขวาเลย จะไปทันไหมนี่ เอาเครื่องดีอยู่นะครับเครื่องไม่ไอนะแต่ไม่รู้ว่า อ่า มัน เขาเรียกอะไรล่ะ อ่าแต่ไม่รู้ว่ามันน้ำดันไหมตัวนี้นะเพราะว่า สาเหตุที่รถจอดนะคือหม้อน้ำมันรั่วนะฮะหม้อน้ำมันรั่วมันก็เลยทำให้จอดแล้วก็มีน้ำเต็มนะฮะสันนิษฐานไป เวลาน้ำรั่วแล้วก็ค่อยเติมเวลาน้ำหมดก็จะเติมนะฮะ อันนี้ซูลูน่า ซูลูน่านะฮะ หยดน้ำ ถอดขายครับ หรือขายรถขับได้นะ อะไหล่ของมันพวกล้อมงล้อแม็กนี่ถอดขายหมดละผม นะฮะเพราะว่าตัวนี้ถอดขายไปแล้วรถขับได้ดีๆอยู่ นะนะเนี่ย นี่พวงมาลัยเกียร์ออโต้เกียร์ก็โอเคเลยสับดีอยู่นะฮะไม่ได้ติดแก๊สนี่พอถอดขายโช้คนะฮะเครื่อง ห้า ซี เอ หรือ ห้า เอ เนี่ยแหละตัวนี้ก็ถอดขายนะฮะ กระจกแตกแล้ว อ่ะบิ๊กเอ็มคันนี้ก็จอดนานแล้วนะฮะก็รื้ออะไรครับเครื่องดีอยู่โอ้ยเครื่องไม่ดีหรอกยังไม่ได้ลอง นะฮะยังไม่ได้ลอง นะเฟืองท้ายพวกนี้นะแต่สภาพก็ แกะขายได้หมดละนะฮะนี่ แลนเซอร์ทะเบียนก็มีคันนี้ ถอดขายปั๊มติ๊กไปแล้วนะรถขับได้อยู่ แต่มันสะดุดนะครับผมถอดขายปั๊มติ๊กแล้ว มาฝั่งนี้บ้างนะฮะ นี่ อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรแคมรี่ ปีไหนไม่รู้นะฮะ เครื่องใหญ่ๆเลย อันนี้ก็ถอดขายอะไร นะฮะนี่ใครหาเห็นแคมรี่แบบนี้แบบ ก็ลองมา ดูนะฮะอยู่ที่ห้วยผึ้งนะ นี่ฮะเครื่อง ซี เอ ห้า เอ นี่ตัวนี้ผมจำไม่ได้ล้อแม็กนะครับแต่เป็นตาถั่ว นะ ตาถั่วตัวนี้ นี่ คันนี้ทะเบียนสวยห้าห้าเก้าเก้ามุกดาหาร กระบะเดิมๆเลยนะฮะรถเดิมๆแต่พังแล้วนะชนหน้ามาเครื่องนี่เขาว่าวาล์วหัก นะฮะขี่ไม่ได้มีเล่มอยู่ กระบะนี่ยังสวยเลย ใครหาอยู่กระบะมัน เนี่ย โอ้นกเขามาทำรังใส่ โซลาร์เซลล์ อ๋อ อ๋อ นี่ โอ้โหกล้อง มีทุกจุด <laughs> เอา ก็รื้อขายนะฮะใครอยากได้เป็นคันละหมื่นแปดเองคันนี้ อันนี้อะไรล่ะมัน อันนี้คันนี้ก็รื้อขายนะรถขับได้เหมือนกัน ฮะเขาขับมาจากกรุงเทพนะนี่ คันนี้ ขับได้ดีๆอยู่ อย่างแรงเลยล่ะคันนี้ เครื่องดีๆอยู่ นะฮะมันรุ่นอะไรไม่รู้เดี๋ยว รถเก๋งผมก็ไม่ค่อยสันทัดนะครับ หลายรุ่นเหลือเกิน เกิดไม่ทันก็ได้มีเนี่ย <coughs> กระบะไททันครับ เดิมๆไม่มีแม็กไลเนอร์ มีฝาท้ายให้เออมีไฟท้ายให้นะฮะ ถอดออกนะฮะเขาเอาไปทำเป็นกระบะบรรทุก วัสดุก่อสร้าง เอาไปใส่ไซโคนได้นะต้องแปลง นะสวยเลย <laughs> ถ้าไม่ซีเรียสเรื่อง อ่า ความสวยนะฮะ อันนี้มาด้า รถห้าประตู โอ้โหจอด ยางเนี่ย ไม่ไหวแล้วครับ เอา คันนี้เครื่องสามพัน นะฮะ เป็น บี ดี สามสิบ เครื่อง Big M ฝาแดง นะฮะ ล้อแม็กเครื่องดีอยู่คันนี้นะครับ ถอดขายหมดละรถตู้พวกนี้นะมีเล่มด้วยนะคันนี้ มีเล่มด้วยเครื่องสามพัน เครื่องแดงเครื่องแดง เขาเรียกอะไรวะเออแวนปะ นะฮะนี่ก็ผุแล้วล่ะ เอา บัดดี้ครับเครื่อง เครื่องมีอยู่นะถอดเฟืองท้ายขายไปแล้วอะไรขายหมดแล้วกระจงกระจกใครยังอนุรักษ์ของเก่าอยู่ นะพวกโชคพวกนี้ แหนบเนิบ เนี่ย เครื่องดีเลยนะตัวนี้ เครื่องเกียร์ดีเลยผมขับมากับมือแต่เบรกไม่ดี นะฮะเบรกไม่ดีคันนี้ไม่มีทะเบียนนะครับ เนี่ยตาไฟสีตา คลาสสิกเลย ไซโคนเครื่องไซโคนมีหลายคันอยู่ ไซโคน นะฮะเครื่องอันนี้เขาขับมาส่งนะเขาว่าเครื่องดีอยู่ เขาว่านะ แต่เกียร์ก็ดีอยู่แต่มันตัวนี้มันจะ หลวมๆนิดนึง นะฮะ เอามาดูได้ครับนะฮะที่ห้วยผึ้งนะฮะจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับก็ไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์เท่าไหร่นะฮะทางเพจผมไม่ได้ดูได้ตอบเลยล่ะ เอาคันสุดท้ายครับคันนี้ยังอยู่ นะฮะคันนี้ยังอยู่ เป็นรถ เดี๋ยวว่านะฮะสี่ล้อกลางรถแห่ ทำเป็นรถแห่แล้วไม่ได้รื้อนะยังทำไม่เสร็จโปรเจกต์นี้ยังไม่เสร็จเลย นะฮะเครื่องเป็นเครื่องบังกร ตัวนี้ ก็ใครหาอยู่ก็ลองเข้ามาดูนะครับ คันนี้นะ เป็นรถจอด นี่มีทะเบียนชุดเล่มชุดโอนพร้อม อ่ะหมดแล้วครับข้างหน้าเดี๋ยวไปดูข้างหลัง